คือถ้าใคร เห็นเห็นแล้วแล้วบวกกับราคาที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ แล้วท่านจะบอกว่าโอ้โห ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ
เอาใหม่
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมแปลงที่แปลงสวยกลางเมืองยโสธรที่สวยมากนะครับ ดูสวยดูเป็นที่ที่เหมาะนะครับสำหรับทำบ้านจัดสรรเหมาะสำหรับปลูกบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะครับหรือทำเป็นอพาร์ตเมนต์ได้ขนาดย่อมๆได้เพราะอยู่ห่างจากตัวเมืองครับห่างจากถนนใหญ่ตรงนี้นะครับถ้าเราหันไปมองตรงนี้ ตรงนั้นจะเห็นป้ายคำว่าด่วนตรงนั้นจะเป็นถนนหมายเลขยี่สิบสาม นะครับถนนหมายเลขยี่สิบสามระยะทางจากตรงนี้ตรงที่แปลงนี้ไปจนถึงถนนตรงนั้นระยะทางประมาณสองร้อยเมตรเดินเข้าออกปากซอยได้รถเข้าออกสะดวกสบายเป็นถนนคอนกรีตถนนตรงนี้ยูเทิร์นพอออกไปตรงปากทางแล้วก็ยูเทิร์นนิดนึงฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลยโสธรนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลยโสธรอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลยโสธรเพียงแค่ แค่นิดเดียวเองออกไปซ้ายมือแล้วก็ยูเทิร์นกลับไปก็จะเป็นแยกหน้าแยกโรงพยาบาลยโสธรนะครับ ที่ตรงนี้นะครับห่างจากโรงพยาบาลยโสธรประมาณหนึ่งกิโลเมตรถนนเส้นนี้ทะลุเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ด้านในนะครับก็จะมีหมู่บ้านมีบ้านคน มีบ้านคนมีบ้านจัดสรรนะครับมีมีรีสอร์ทนะครับมีโรงแรม เพราะนั้นที่ตรงนี้เป็นที่ที่ค่อนข้างสวยมากและที่สำคัญนะครับเป็นที่ติดถนนอยู่ในซอยเข้าออกสะดวกนะครับน้ำไฟถึง เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันที่แปลงเนื้อที่ที่แปลงนี้อยู่ในเนื้อที่ตำบลตาดทอง นะครับอันนี้เป็นโฉนดที่ถ่ายเอกสารมานะครับ อยู่ในเนื้อที่ตำบลในพื้นที่ตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนื้อที่นะครับเนื้อที่ที่ระบุไว้ใน โฉนดตรงนี้คือ เจ็ดสิบห้าตารางวา เป็นเนื้อที่เจ็ดสิบห้าตารางวานะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสวยของเนื้อที่แปลงนี้ดูชัดๆดูใกล้ๆนิดนึงนะครับลักษณะตรงนี้จะเป็นถนนเป็นถนนเส้นนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ออกไปตรงนั้นก็จะเป็นปากทางตรงนี้จะตัด นะครับอยู่ตรงหัวมุมพอดีครับที่ตรงนี้แปลงนี้สวยจริงๆครับ อยู่ตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็น ซอยเข้าไปอยู่ตรงมุมพอดีเลยนะครับอยู่ตรงมุมเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะทาง หน้ากว้างของที่แปลงนี้ เป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองวัดกันดู ได้ระยะความหน้ากว้างตรงนี้ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ จากถนนนะครับจากขอบกำแพงบ้านหลังนั้นนะครับ โดยประมาณก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ หาหมุดกันอีกทีหนึ่ง จุดตรงนี้นะครับจากประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับไปจนถึงด้านข้างเข้าไปในซอยนะครับ ความลึกเข้ามาในซอยสิบห้าเมตรสวย แปลงนี้สวยมากนะครับบนเนื้อที่เจ็ดสิบห้าตารางวาอยู่ติดถนนตรงนี้เป็นถนนซอยเข้ามานะครับถนนซอยเข้ามาสิบห้าเมตร นะครับตรงหัวมุมซอยพอดีเลยนะครับข้างข้างๆกันก็จะเป็นบ้านคนบ้านค่อนข้าง เงียบสงบนะครับ เป็นบ้านอยู่อาศัย เดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อที่ที่สามารถ ปรับ พื้นที่นิดนึงนะครับก็คือโดยการปรับพื้นที่เคลียร์เคลียริ่งพื้นที่นิดหน่อย นะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะว่า โดยตัวพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ต่ำมากนะครับอาจจะมีการถมเพิ่มนิดหน่อยเท่านั้น ไม่ต้องถมเยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ความลึกของเนื้อที่ตรงนี้นะโดยประมาณนะครับประมาณครึ่งเมตรที่ต่ำลงมาก็จะปรับประมาณครึ่งเมตรถ้าจะให้สูงขึ้นมาก็ถมประมาณเมตรหนึ่งโดยประมาณก็น่าจะพอดีนะครับ เผื่อการยุบตัว จริงๆสามารถ ถ้า ท่านใดซื้อไปก็สามารถบอกท่านได้แล้วก็หาที่หาทางให้ท่านอยู่ได้บ้านหลังสวยๆสามารถเคลียร์ริ่งพื้นที่ได้นะครับ แต่ที่ตรงนั้นที่รกๆครับที่มองเห็นไกลๆต้นต้นไม้ตรงนู้นจะเป็นที่อีกแปลงหนึ่ง ของอีกเจ้าของอีกคนหนึ่งนะครับแต่ในโซนของเราที่แปลงนี้เจ็ดสิบห้าตารางวาจะอยู่ตรงนี้นะครับหน้ากว้างติดถนนด้านหน้า หน้ากว้างติดถนนด้านหน้าเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับ ถนน หน้ากว้าง ติดถนนด้านหน้ายี่สิบเมตรอันนี้เป็น เป็นกำแพงบ้านนะครับเป็นกำแพงบ้านที่อยู่ข้างที่แปลงนี้นะครับหน้ากว้างติดถนนยี่สิบเมตรด้านลึกติดถนนในซอยเข้ามานะครับสิบห้าเมตรนะครับเพราะนั้นก็จะน่าจะประมาณ ประมาณนี้โดยประมาณนะครับสวยงามมากครับ ที่สวยกลางเมืองเหมาะสำหรับปลูกบ้านแล้วก็เหมาะสำหรับทำอพาร์ตเมนต์นะครับให้คนเช่า หรือทำเป็นห้องเช่าได้นะครับสวยงามจริงๆต้องบอกว่าที่สวยราคาย่อมเยาจริงๆนะครับผมบอกว่าราคาเนี้ย ถูกมาก ถูกแบบ คือถ้าใคร เห็นเห็นแล้วแล้วบวกกับราคาที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ แล้วท่านจะบอกว่าโอ้โห ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับถ้ายังไงสนใจก็ก็ทักกันเข้ามานะครับฝากไว้นะครับฝากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก สอง หนึ่ง นะครับสนใจก็โทรสอบถามข้อมูลมาได้ที่สวยๆแปลงนี้ ช้าหมดจริงๆนะครับ ฝากไว้ครับสวัสดีครับ